มึงไม่ต้องคิดอะไรปล่อยตัวปล่อยชิลปล่อยใจไปกับ vibe พวกกูนั่งชิลสองหลุมเอา feel แต่กูไม่ได้ pop pills และกูไม่ได้ดูดไอซ์แต่กูมีการชาพุ่งสูบไหมในกระเป๋ากูมีจอยที่กูผูกไว้อะแต่มันเป็น brand new ยังไม่ถูกใช้อะเพื่อนกูถามว่ามีน้ำให้มันดูดไหมพวกมึงมีกันไหม
เรามาเติมมันหน่อยนะครับอ่ะจะทริปเกินน้องอย่าเบิร์นกันบ่อยนะครับ คอแห้งแล้วตอนเนี้ยนั่งวนกันจนแรงก่อนเลสมึงอย่ามาแอคพอเพียง กูไม่คุยกับแก๊งฟอร์มเฟียวกระดกหงทองก่อนแล้ว ผมจะเมาก่อนแล้ว เริ่มจริงเย็ดแม่แล้วไม่ได้แลบฟอร์เลียว
พวกกูยีไปไลฟ์ครับมีพันลำมาหนึ่งสำรับตัวที่ผมจะใช้กับ คนที่ผมรักแต่มึงอะลงครับกูไม่ได้สนว่ามึงจะผ่านมากี่คนฟักโลกโซเชียลจะเปิดเพลงในโทรศัพท์กูชอบชิลที่ห้องกูยังไม่อยากจะออกไปพักถ้ากูหลุดไปกูรู้ว่าใครจะพากลับถ้าดอกไม้หมดไปกูแค่ผมตาหลับหน้ามีแสงไฟส่องในกระเป๋ากูมีอะไรข้างในกล่องบางคนเขายังกังวลว่าเฟซเขาจะมีใครส่องไอ้เหี้ยนี่เรื่องจริงที่กูพูดไปข้างในซองนอกจากเนื้อ 15G แล้วมีอะไรข้างในซองคืนนี้อัดเพลงเสร็จผมจะปิดไฟนอนรอดูอีก10 ปีมันรีบวอนเรื่องที่ดีแล้วกูจะไม่ตายก่อนอะไรคือการใช้ใจมองกูออกมาหาสมุนแล้วไม่ใช่ปลาข้างในคลองทำไมพวกมึงยังติดกับคำคล้องหัวกลัวแม่งติดกันทำน้องใส่ถุงยางตลอดเพราะยังไม่อยากจะทำท้องตรงนี้ไม่มีไม้แต่ทำไมเธอยังร้องพวกกูมีพวกกูมันกลายเป็นสันสดานยาววันพันเกี่ยวกูปีนมือกันทาซานแต่ว่ากูไม่ได้บินเดี่ยวคนอย่างมือกูไม่บินเฉียวคนอย่างมือกูไม่บินเฉียว
มึงไม่ต้องคิดอะไรปล่อยตัวปล่อยชิลปล่อยใจไปกับ vibe พวกกูนั่งชิลสองหลุมเอา feel แต่กูไม่ได้ pop pills และกูไม่ได้ดูดไอซ์แต่กูมีการชาพุ่งสูบไหมในกระเป๋ากูมีจอยที่กูผูกไว้อะแต่มันเป็น brand new ยังไม่ถูกใช้อะเพื่อนกูถามว่ามีน้ำให้มันดูดไหมพวกมึงมีกันไหม
เรามาเติมมันหน่อยนะครับอ่ะจะทริปเกินน้องอย่าเบิร์นกันบ่อยนะครับ คอแห้งแล้วตอนเนี้ยนั่งวนกันจนแรงก่อนเลสมึงอย่ามาแอคพอเพียง กูไม่คุยกับแก๊งฟอร์มเฟียวกระดกหงทองก่อนแล้ว ผมจะเมาก่อนแล้ว เริ่มจริงเย็ดแม่แล้วไม่ได้แลบฟอร์เลียวพอไหมไว้สกุลเอ็มกูทีต่อท้ายก่อนจะทำอะไรเอาไปมายีก่อนไหมส่งออกสมุนไพรฝรั่งจะเมาดอกไม้ดอกไม้ อยู่เอาสักจอกไม้ไม่ได้จีบแต่กูซิปไม่ได้ฟิปแต่กูซีบทำสิ่งที่มึงไม่คิดแต่กูคิดอะเรียกแกจากบลังสิตไปสุขุมวิทอะมาที่ชลบุรีพร้อมกับไปได้ทุกซิปซ็อก
ตอนนี้กูล่องไปซิกกันแต่น้ำผักพวกกูดึงกันแต่น้ำท่อมไทยสไตล์ที่เอาซ้ายพวกมึงช้าแต่ว่ากูว่องไวคิดก่อนคิดก่อนแล้วเกิดจะข้องใจ Discord Discord มาดีแล้วข้องใจกูฮิตก่อนฮิตก่อนไม่สนว่าบ้องไก่กูแลบไปตามที่อยากไม่สนลงช่องไฟถึงเวลาที่พวกกูมามึงก็ต้องไปหมดเวลามึงยังกระจอกก็คงทำได้แค่ภาวนาถ้ามึงยังกระจอกก็มึงไม่ต้องมาพรรณนาแต่ว่าตอนเนี้ยกูอยู่ที่พัทยาอยู่ที่พัทยาเว้ยเรารักกันจ้า แสงจันทร์นำพาที่ขาวๆไม่ใช่หมอกมันคือควันกัญชาโอเคปะมึงไม่ต้องคิดอะไรปล่อยตัวปล่อยชิลปล่อยใจไปกับไวพวกกูนั่งชิลสองหลุมเอาฟิลแต่กูไม่ได้ pop pills และกูไม่ได้ดูดไอ